Follow Mee และเรเวงเจ้าใน อี พี นี้ครับ เราอาศัยวันว่างๆ มานั่งรถไฟเล่นสักหน่อยละกันนะครับ สั้นๆจากพัทยาไป Chuk Samed แบบไม่ได้ plan ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปที่สายรถไฟพัทยากัน เพราะว่าวันนี้มีเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ที่ผมจะต้องรอรับน้องกลับบ้านนะครับ มาแล้วครับ รถธรรมดาขบวนที่ สองแปดสาม นะครับ เดินทางจากกรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานี Chuk Samed ครับ รถขบวนนี้วิ่งให้บริการทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยยังมีดีเซลรางปรับอากาศขบวน เก้าเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งน่าจะสะดวกสบายกว่า แล้วก็มีเวลาท่องเที่ยวเยอะกว่าด้วย ให้บริการในเส้นทางเดียวกัน ค่าโดยสารแพงกว่าแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอีกขบวนนั้นเป็นรถแอร์ ส่วนขบวนนี้เป็นรถธรรมดาครับ วันนี้เราเดินทางไปที่สถานี Chuk Samed ปลายทางนะครับ ก็คือในเขตของท่าเรือน้ำลึก Sattahip นั่นแหละครับ เราก็จำเป็นต้องขึ้นที่รถสี่คันแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคันด้านหลังลงไปก็จะตัดทิ้งไว้แค่สถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงครับ
โปรดทราบที่สถานีพัทยาก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ตอนนี้พี่หมีอยู่ที่สถานีพัทยาครับ
请注意，欢迎来到车站，
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวกับเจ้านี่จากรถไฟขบวนนี้
请在下车前检查您的随身物品。
ส่วนจะไปถึงไหนนั้นไปครับ เวลาเราจะมีเยอะไหมหรือเยอะหรือน้อยยังไงตามไปจ้าถ้าจะไป Chuk Samed นะครับก็ต้องขึ้นแค่สี่คันแรกเท่านั้นครับเพราะว่าที่เหลือจะถูกตัดออกที่สายรถไฟบ้านพลูตาหลวงครับ
泰国国家铁路感谢您选择我们的。欢迎来到车站，请在下车前检查您的随身物品。国家铁路感谢您选择
สำหรับค่าโดยสารนะครับ จากสถานีพัทยาถึง Chuk Samed มันแค่ เก้า บาทเองอะอย่างถูกเลย ถูกจนน่าตกใจ เอ๊ะ เมื่อไหร่เขาจะขึ้นราคานะ เก้า บาทได้ถูกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอาละครับ ได้เวลารถก็ออกเดินทางจากสถานีรถไฟพัทยา ซึ่งที่นี่คนลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเขาจะมีรถสองแถวนะครับ มารับเข้าไปบริเวณของชายหาดพัทยาด้วย หรือนักท่องเที่ยวบางท่านสะดวกที่จะเรียก Grab นะครับ พัทยามี Grab แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย Grab ก็สามารถมารับที่สถานีรถไฟพัทยาได้เช่นกันจ้า
ไปหน้าป้ายอยู่รถพัทยาใต้นะครับลงพัทยาใต้ลงตู้นี้นะครับตู้ถัดไปนะครับพัทยาใต้นะครับประมาณสี่นาทีนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ยินพนักงานเขาเดินถือโทรโข่งประกาศนะครับว่าพัทยาใต้เนี่ยให้มาลงที่รถคันที่สี่กับคันที่ห้าของขบวนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยมันจะตกชานนะ เพราะว่าชานชาลาพัทยาใต้เนี่ยสั้นมาก เนื่องจากว่าพัทยาใต้ไม่ใช่สถานีนะครับ เป็นแค่ป้ายหยุดรถ เมื่อกี้ที่พัทยาว่าคนลงเยอะแล้วนะครับ พัทยาใต้คนลงเยอะกว่านะครับ เพราะว่าสามารถต่อรถไปที่หาดจอมเทียน ที่นี่ก็จะมีสองแถวนะครับ มาจอดรอรับผู้โดยสารไปที่
ลงได้สองประตูนะครับด้านรีบลงได้
หาดพัทยาใต้หาดจอมเทียนนะครับ ใช้เวลาขึ้นลงนานพอสมควรเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นแล้วรถไฟก็ออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ที่ขึ้นที่พัทยาเนี่ยช้ามาประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้ว วิ่งมาถึงพัทยาใต้ช้าเพิ่มอีกประมาณเกือบสิบนาทีได้นะครับ ตอนนี้ก็มาจอดที่สถานีรถไฟตลาดน้ำสี่ภาค อ้อไม่ใช่สถานีสิ เป็นแค่ป้ายหยุดรถเหมือนกันนะครับ มองไปในตลาดแล้วดูเหงาเหงาร้างๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ ได้ข่าวว่าทัวร์การรถไฟเขาพามาเที่ยวที่นี่ด้วย วันนี้มีคนที่ลงที่นี่แค่หนึ่งคนนะครับ เป็นแม่ค้านะครับ ซึ่งนัดคนมารับของที่นี่ แล้วก็รถก็ออกเดินทางต่อครับ ไปที่ปลายทาง แล้วตอนนี้ครับขบวนรถก็วิ่งลอดใต้มอเตอร์เวย์นะครับ สายเจ็ดที่เป็นส่วนต่อขยายนะฮะ ที่จากพัทยาวิ่งเข้ามาเชื่อมกับมอเตอร์เวย์ครับ มาดูบรรยากาศในตู้รถกันนะครับ เหงาเลยครับ ตอนนี้ออกจากพัทยาไปแล้วแทบไม่เหลือผู้โดยสารเลยครับ ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้โดยสารก็จะลงตั้งแต่ฉะเชิงเทราจนถึงพัทยาครับ วิ่งไปนิดนึงถึงสายรถไฟอีกหนึ่งแห่งครับก็คือบ้านห้วยขวาง ซึ่งใกล้ๆกับชายหาดบ้านอำเภอนะครับ ท่านใดมาชายหาดบ้านอำเภอก็มาลงที่นี่ได้ แต่ว่าดูสถานีแล้วน่าจะออกไปที่ถนนใหญ่ค่อนข้างยากนะครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีรถไฟบ้านห้วยขวาง ที่นี่สถานีรถไฟบ้านห้วยขวาง
ที่สถานีบ้านห้วยขวางมีรถบำรุงทางของช่างโยธาจอดอยู่นะครับทั้งรถเจียรางแล้วก็รถบำรุงทางหนักรวมทั้งตอยอสำหรับขนของด้วยแล้วก็ยังมีกองไม้หมอนนะครับเป็นหมอนคอนกรีตที่รื้อจากของเดิมมานะครับ เอาละครับเราผ่านบ้านห้วยขวางมาแล้วผ่านทางตัดตรงนี้นะครับแล้วก็มีทางหลีกที่เป็นทางตัดอันนี้คือสัญลักษณ์เลยครับสถานีรถไฟญาณสังวรารามลงรถที่นี่ก็เข้าไปที่วัดญาณสังวรารามได้นะครับข้ามไปถ่ายให้ดูอีกฝั่งเลยดีกว่าเพราะสถานีอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับตัวสถานีญาณสังวรารามแม่รถก็จอดขวางทางตัดเลยทีเดียวนะครับสถานีแห่งนี้ครับเขาบอกกันว่าใช้เงินบริจาคนะครับของประชาชนจากสถานีรถไฟทั่วประเทศนะครับมาก่อสร้างด้านซ้ายมือที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นพระพารับเสด็จนะครับตอนที่สมเด็จพระเทพเสด็จพระดำเนินมาเปิดสถานีแห่งนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยญาณสังวรารามมีสถานะเป็นสถานีรถไฟ หรือว่าเป็นแค่ป้ายหยุดรถนะครับท่านใดที่ทราบก็บอกมาได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดินทางมาไม่ไกลครับก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับบนเส้นทางเห็นลานจอดรถตรงนี้เห็นแนวต้นปาล์มเยอะขนาดนี้ใช่ครับเรากำลังจะเข้าสู่ป้ายหยุดรถสวนนงนุช วันนี้มาดูกันนะครับว่าจะมีผู้โดยสารลงที่สวนนงนุชกี่คนนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยสวนนงนุชเขาจะส่งเป็นเหมือนรถแทรมนะครับออกมารับผู้โดยสารแต่วันนี้วันธรรมดาก็เลยไม่ส่งรถแทรมออกมามีแค่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหนึ่งคันนะครับมาจอดรอผู้โดยสาร แต่ก็ดีแล้วครับมาแค่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าไม่มีใครลงสักคนเลยที่สวนนงนุชนะครับ จากนั้นรถไฟก็ออกเดินทางต่อจ้า คลิปนี้ตอนนี้จงใจถ่ายให้เห็นตั้งแต่เข้าประแจทางหลีกเลยนะครับ เพราะว่าในเส้นทางสายนี้เนี่ยตัวสถานีจะอยู่ในเขตของทางหลีกครับ ก็แปลว่าถ้ารถจะเข้าหน้าสถานีเทียบชานชาลาเนี่ยก็ต้องเบาเข้าหลีกมานะครับ เพราะว่าทางประธานเนี่ยจะอยู่ห่างตัวสถานี ก็เพื่ออำนวยความสะดวกรถสินค้าครับ สามารถวิ่งทรูผ่านสถานีไปได้อย่างรวดเร็วเลยครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีประชาชนยืนอยู่ที่ชานชาลาหรือเปล่านะครับ รถโดยสารก็ไม่เยอะ รถสินค้าก็ไม่มาก เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาครับที่รถจะเบาเข้าทางหลีก ออกจากชุมทางเขาชีจันทร์นะครับ มีคนลงนิดหน่อยที่สถานีนี้ สถานีก็บอกแล้วครับ เป็นชุมทางเขาชีจันทร์ ว่าแต่มันแยกไปไหนบ้างล่ะ อีกสักครู่จะเห็นกันนะครับ จงใจเดินข้ามมาถ่ายให้เห็นรางที่วิ่งขนานกันตรงนี้เลยครับ เพราะว่ารางตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งก็จะแยกซ้ายครับ ไปที่สถานีบ้านฉางแล้วก็มาบตาพุธในเขตของจังหวัดระยอง ส่วนเราครับก็จะแยกขวาไปสุดปลายทางที่สถานีบ้านพลูตาหลวง สถานีอู่ตะเภาแล้วก็ Chuk Samed จ้า เห็นซากรถสินค้านะครับ แล้วก็ซากของรถคีฮะห้าแปดนะครับ ที่เรานำเข้ามาจาก เจ อาร์ West ก็แปลว่าเราใกล้ถึงแล้วครับ สายรถไฟบ้านพลูตาหลวง ที่สายรถไฟบ้านพลูตาหลวงนะครับ ก็เห็นโรงซ่อมรถ เจ อาร์ West เดิมถูกดัดแปลงนะครับ เป็นโรงทำสี มีรถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งกับรถ เจ อาร์ หนึ่งคันนะครับ อยู่ข้างในโรง ไม่แน่ใจว่ามีคันอื่นอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เห็นมีคนทำงานนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าโรงนี้ยัง แอคทีฟ อยู่หรือเปล่า ใครรู้ก็บอกกันหน่อยนะครับ แต่ที่แน่ๆน่ะ ฝูงนี้น่ะวิ่งไม่ได้แล้วครับ เสียดายจังเลยรถคีห้าห้าแปดล็อตนี้นะครับ และตอนนี้ครับก็ตัดรถคันที่เหลือออกจากขบวนนะครับ คันของเราก็เป็นท้ายขบวนแล้วครับ ที่ต้องตัดก็เพราะว่าสถานี Chuk Samed นะครับ รับความยาวรถได้แค่สี่คันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องตัดคันที่ห้า หก และก็เจ็ดออกจากขบวนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมารับอีกครั้งหนึ่งตอนที่รถออกจาก Chuk Samed มาแล้วจ้า จริงๆก็ยังแอบคิดนะว่ารูทเนี้ยนะครับ น่าจะเป็นรถดีเซลราง ห้า คันวิ่งมานะครับ เพราะว่าจริงๆรถโดยสาร สี่ คันกับหัวรถจักร หนึ่ง คันก็เป็น ห้า คันพอดี เท่าดีเซลราง ห้า คันวิ่งเข้าไปก็น่าจะเหมาะกว่าเนอะ หรือใครคิดว่าไงครับ และการใช้ดีเซลราง ห้า คันนะฮะ ก็ข้อดีก็คือสามารถเอา รถดีเซลรางปรับอากาศพ่วงตรงกลางมาได้ด้วย อืม ก็ไอเดียดีนะครับ ที่จะเดินทางด้วยรถแอร์นะครับ ในเส้นทางสายนี้ สถานีต่อไปจากบ้านพลูตาหลวงก็คือสถานีรถไฟอู่ตะเภานะครับ ซึ่งลงสถานีนี้เนี่ยสามารถจะเดินทางไปที่สนามบินอู่ตะเภาได้ แต่ไม่มีรถบัสรับส่งจ้า น่าเสียดายตรงนี้แหละ อันที่จริงก็ไม่มีผู้โดยสารจะลงด้วยนะครับ สังเกตหน้าพี่หมีนะนั่งรถร้อนๆนี่แค่นั่งแค่ชั่วโมงเดียว ดูหน้าดิยมละ แดงแดงนะฮะ อากาศร้อนด้วยนะครับ ไม่พากอะไรหรอกครับ ร้อนเหงื่อตก ฝุ่นเข้าสารพัดอย่างเลยครับ ก็ธรรมดาครับมารถโดยสารชั้นสามก็แบบนี้แหละ ต้องทำใจนิดนึงนะ ศาลกรมหลวงชุมพรทางด้านนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณของที่หยุดรถบ้านแสมสารนะครับ ซึ่งเป็นที่หยุดรถร้างนะครับ ไม่มีขบวนรถไฟขบวนไหนจอด ทั้งขบวนนี้แล้วก็ขบวนรถ ด่วนพิเศษอิสลาก็ไม่จอดเหมือนกันนะครับ ใน Sattahip นี่เป็นเขตของทหารเรือซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่แปลกใจหรอกครับที่จะเห็นรถทหารวิ่งเข้าวิ่งออกในเส้นทางสายนี้อยู่เรื่อยๆ บรรดาที่กั้นนะครับ ก็จะไม่ใช้แบบอัตโนมัตินะครับ ใช้แบบคนลากเอา เพราะว่ารถไฟวันธรรมดาเนี่ยผ่านแค่วันละสองเที่ยวเท่านั้นเอง วันเสาร์อาทิตย์ก็ผ่านแค่สี่เที่ยวครับ ไม่ต้องทำเครื่องกั้นอัตโนมัติให้มันเปลืองหรอก ผ่านกองพันต่อสู้อากาศยานครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลด้วย เห็นที่นี่ก็แปลว่าอีกไม่นานแล้วครับ เราถึงที่ปลายทางกัน ก่อนจะถึงสถานีรถไฟ Chuk Samed นะครับ ก็เห็นทางแยก มีรางเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ ทางเข้า ซี วาย นะครับ ของท่าเรือน้ำลึก Chuk Samed ผมไม่แน่ใจนะว่าเคยมีรถไฟ ขนคอนเทนเนอร์ขนสินค้ามาจอดที่นี่บ้างหรือเปล่า หรือมีแค่กี่ขบวนที่วิ่งเข้ามานะครับ ยังไงถ้าใครมีข้อมูลก็ มาแชร์กันนะครับ แต่ดูจากความร้างของรางนะครับ แล้วก็ต้นหญ้าที่ขึ้นอยู่บนราง ก็คาดว่าเขาน่าจะสร้างเผื่ออนาคตมากกว่านะครับ เมื่อมีการใช้ท่าเรือ Chuk Samed อย่างจริงจังแล้ว มาถึงแล้วครับสถานีรถไฟ Chuk Samed ขบวนรถของเราช้าไปเกือบเกือบสี่สิบนาทีเลยนะครับวันนี้ทำให้เวลาท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็หายลงไปอีก ปกติแล้วรถจะจอดสั้นอยู่แล้วนะครับรถมาถึง สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วก็ออกประมาณ บ่ายโมงห้านาที ผมก็เลย plan ว่าน่าจะไปเรือจักรีนฤเบศรดีกว่าเพราะว่าแถวนี้ไม่มีอะไรกินแต่เรือจักรีเนี่ยหนึ่งมันไปใกล้แล้วมีอะไรกินแล้วมีกิจกรรมให้ทำเยอะนะครับพอถึงสถานีเนี่ยนะฮะวันนี้ปรากฏว่ามีรถสองแถวมารอเพียงแค่คันเดียว แล้ว จอดอยู่ตรงที่เขียนว่าเรือจักรีด้วยแต่ป้าๆครับมีป้ามาหลายคนเขาอยากไปที่หาดนางรำกันอ่ะไม่เป็นไรหาดก็หาดครับแต่ไปหาดเนี่ยก็ได้แค่ไปซื้อข้าวกล่องนะเพราะว่าที่หาดนะครับเขาไม่ให้นั่งทานในร้านเขาให้ซื้อข้าวใส่กล่องมาแล้วก็มานั่งริมหาดก็คือต้องมาเช่าเตียงผ้าใบแต่ผมเห็นว่าผมมีเวลาเช่าเตียงผ้าใบในแค่ยี่สิบนาทีเองแล้วทำไมต้องจ่ายตังค์ตั้งหลายสิบบาทเช่าเตียงผ้าใบเพิ่มจริงไหมครับว่าแล้วก็เลยซื้อข้าวกล่องนะครับแล้วก็เตรียมไปกินบนรถไฟดีกว่าแทนที่จะมานั่งกินที่หาดนางรำตรงนี้ กลับมาที่รถไฟครับนั่งกินข้าวเสร็จได้สักพักหนึ่งรถไฟก็ออกจากสถานีรถไฟ Chuk Samed แล้วครับแล้วก็เดินทางกลับในเที่ยวกลับนี้ผมจะถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับขามาเนี่ยถ่ายฝั่งด้านซ้ายของขบวนรถขากลับก็จะถ่ายฝั่งด้านขวาของขบวนรถนะครับ หัวรถจากกลับรถรอเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงแล้วก็พร้อมออกเดินทางกลับได้เลย แนะนำท่านที่มาถึงสถานี Chuk Samed นะครับถ้ามากับรถธรรมดาแล้วจะกลับกับขบวนนี้ มาถึงแล้วให้ติดต่อซื้อตั๋วรอไว้ได้เลยครับแล้วจะไปเที่ยวไหนก็ไปเพราะว่ากลับมาเนี่ยเราจะได้เดินขึ้นรถแบบสวยๆหล่อๆกันเลยนะครับไม่ต้องกระหืดกระหอบมาขึ้นรถแล้วก็มาเผื่อเวลาซื้อตั๋วด้วยเพราะว่าไม่แน่ว่ารถเนี่ยออกจากที่ บริเวณของหาดนางรำหรือว่าเรือจักรีจะทันไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเดินทางมากับรถด่วน เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เนี่ยก็น่าจะมีเวลาท่องเที่ยวนานนะครับเพราะว่ารถมาถึงที่นี่ประมาณ สิบโมงเช้าแล้วออกทีเนี่ยประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆเลยนะครับ อีกสถานีหนึ่งที่เสียดายนะครับคือตรงนี้ครับสถานีรถไฟอู่ตะเภาทำไว้ใหญ่โตเลยทีเดียวเพราะว่าใกล้กับสนามบินอู่ตะเภานะครับจริงๆแล้วถ้าประชาสัมพันธ์ดีกว่านี้นะฮะแล้วก็มีความร่วมมือกันระหว่างรถไฟกับการท่าอากาศยานเนี่ยก็น่าจะดีนะครับที่ transfer ผู้โดยสารโดยรถไฟแล้วก็มาขึ้นเครื่องบินได้แต่อันเนี้ยเขาไม่คุยกับใครแล้วก็ไม่มีใครคุยกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานีนี้ก็เลยไม่เห็นผู้โดยสารขึ้นลงเลยนะครับกลับมาถึงสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงแล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่เราจะต้องมารับ ชุดรถอีกสามคันที่เราตัดทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนขามา โดยที่เขาจะต่อขบวนรถก็คือลากรถชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ออกไปนอกสถานีแล้วก็ถอยหลังมาต่อเลยก็คือหัวรถจักรเนี่ยไม่ต้องตัดจากขบวนรถเลยนะครับเอารถทั้งขบวนเนี่ยมาต่อได้เลย ผมเคยทำคลิปต่อรถไฟที่สถานี Chuk Samed ไว้แล้วนะครับ อี พี ที่ต้นๆเลยแหละยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ จาก Chuk Samed นะครับมาถึงพัทยาเนี่ยใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองครับรถก็กลับมาถึงสถานีรถไฟพัทยาแล้วครับที่นี่คนลงไม่เยอะมีผมคนเดียวแหละแต่ว่ามีคนรอขึ้นเพียบเลยนะฮะสำหรับขบวนนี้เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพนะครับเวลาก็เหมาะสมพอดีนะเช็คเอาท์ สายๆแล้วก็ออกมารอรถไฟนะครับ
ยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟ
Pattaya Station, please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ยังไงผมก็ยังเห็นว่าขบวนนี้น่าจะมีรถแอร์พ่วงมาด้วยนะครับเป็นรถท่องเที่ยวแต่ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจ Railway Angel YouTube ช่อง Follow Mee ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเรามี Super Thanks แล้วนะสามารถสนับสนุนการเดินทางของพี่หมีได้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย